สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jane A Channel ค่ะ USA ค่ะ เพื่อนๆสบายดีบ่คะข้อยก็สบายดีค่ะ อันมาย้อมผมคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> อันผู้เฒ่าเนาะก็ย้อมผมตัว อันเฒ่าแล้วก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องต้องย้อมตั้งแต่ผมบ่ย้อมก็บ่ได้ผมหงอกจุนพูนจินพีนอยู่ผมหงอกหลายแฮงถ้าสิปล่อยให้ผมหงอกยะเลยข้อยก็โอ๊ยบ่ได้ดอกพี่น้องบ่เป็นตาเบิ่งเว้ยผมหงอก ลูกก็แล่นหน้าแล่นหลังอยู่พี่น้องเอ้ยลูกเพราะผัวก็แล่นนำลูกบ่ได้เพราะว่าอันเท้าผัวมันบ่ค่อยดีนะพี่น้องเลาแล่นบ่ค่อยได้มันเอาออกจั่งใดนี่มันหักออกหรือจั่งใดจั่งใดนี่งงอ๋อมันเปิดออกใส่ตัวเก่าโอ๊ยร้องเพลงก็บ่ได้อีกย้านติดเหลืองจักมันยากพี่น้องเอ้ยอันเขาเจ้ามาเฮ็ดอินเทอร์เน็ตให้พี่น้องเอ้ยอันมาสองมื้อสามมื้อแล้วก็บ่แล้วจักเทื่ออยู่นี่ตั้งแต่อันนี้มันตะโคนมันย้อมบ่เป็นพี่น้องย้อมตะโคนย้อมจั่งใดย้อมตะโคนโอ้ย้อมมันย้อมเองอะนะพี่น้องมันก็เลยบ่เห็นย้อมได้แต่ทางหน้านั่นแหล้วแต่ทางหลังสิย้อมจั่งใดนี่ย้อมตรงนี้ไว้ก่อนแล้วช่างมันย้อมโคนมันนี่ล่ะพี่น้องใส่อยากร้องเพลงใส่อันกล้องก็ร้องบ่ได้พี่น้องเอ้ยย้านอันตรงนี้นี่อู้ยดำปื้อขาวปื้อๆอยู่พี่น้องเอ้ยย้องเอาช่างมันเอาส่ำเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะแนวเราเฮ็ดเองงอกโพดงอกโพดอกเว้ยบ่ย้อมก็บ่ได้บ่ง้องก็ขาวจุนพูนจินพีนอยู่แต่กี้เห็นตั้งแต่แม่ย้อมผมก็บ่คิดว่าเจ้าของสิมานั่งย้อมแนวนี้ อย่าย่างมาหลังบ้านเด้อ อันพวกที่มาเฮ็ดอินเทอร์เน็ตน่ะ ผัวข้อยเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตพี่น้อง เพราะว่าต้องการความเร็วนะ เพราะว่าลาวเห็นข้อยเฮ็ดยูทูบ ลาวก็เลยแบบเปลี่ยนนะพี่น้อง อยากได้แบบความเร็วแบบอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แสงแดดมาบัดนี้แนมบ่เห็นเลยบัดนี้ โอ้ นั่นหน้าข้อยดำปื้อๆ เลยพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ครีมก็บ่ได้ทาบัดนี้ เอาเข้าไป ลืมบ่ได้ทาครีม เน้นตรงหน้าผากนี่แหละพี่น้อง ที่ว่ามันแนมเห็นหลายๆ อัน ซ่างหัวมัน เอาส่ำที่เฮ็ดได้เนาะ บ่อยากย้อมเบิดนะพี่น้อง แบบหนังหัวมัน ผมมันเสีย อยากย้อมเอาตั้งแต่โคนนี่ ย้อมบ่ได้ ย้อมบ่ได้ ตายแล้วบาดนี้หน้าข้อย เดี๋ยวๆ หน้าสิดำได้แนวนี่ ดันมาอัน มาย้อมข้างหน้าก่อนบาดนี้ มัดจุกไว้ก่อน อู้ แสงแดดมาพี่น้อง แนมบ่เห็นเลยบาดนี้ แนมบ่เห็นแสงแดดว่ะ โอ้ นั่งผิดหม่องพี่น้องเอ้ย นั่งผิดหม่องแล้วบาดนี้ จะแม่นอุกอั่งย้อมผมเอง จะแม่นอุกอั่งพังเพง โอ้ย กล่อมลูกเฮาก็นอนพี่น้อง กว่ามันสินอนเกือบ 4-5 โมงแลงพู้น เพราะว่าหยังมันยากนี่ล่ะ ข้อยสิมาเฮ็ดผมนี่ล่ะ ตอนนั้นก็สิได้แล่นจับกันอยู่พี่น้องเอ้ย แนมก็บ่เห็นนำพี่น้องเอ้ย แสงแดดมันส่อง จักสิไปนั่งอยู่มุมใด มุมใดก็นั่งบ่ได้ เฮ็ดส่ำปะปีส่ำปะเป๋ยไปนี่ล่ะ ซ่างหัวมัน ดีนะบ่ได้เฮ็ดทางในเนาะ อยากเน้นแต่โคนผมนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเหงา มันงอกแต่โคนเนาะ ตรงปลายมันบ่จำเป็นก็บ่อยากใส่ ผมมันเสีย มื้ออื่นก็สิพาลูกไปเบิ่งรถ dump truck น่ะแหมพี่น้อง ค่าเข้า 90 เหรียญพู้นพี่น้อง พาลูกไปเบิ่ง จะแม่นทุลักทุเล เข้าร้านเสริมสวยก็บ่ดี เฮ็ดเองก็บ่ดี คักมัน ร้านเสริมสวยก็ผิดหวัง ร้านเสริมสวยก็เฮ็ดบ่ดี เฮ็ดเองก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง ทุลักทุเล หน้าดำเบิดละ มื้ออื่นสิเฮ็ดจั่งใดนี่ ไปเที่ยวหน้าดำปื้อๆ นี่ มื้ออื่นสิพาลูกไปเที่ยวหน้าดำปื้อๆ นี่ โอ้ย แนมบ่เห็นนำวะ จักสิไปนั่งจั่งใด แดดมันส่อง แนมก็บ่เห็นผมบัดนี้ แดดบ้านข้อยดีดีพี่น้องมื้อนี้ ปกติมันบ่มีแสงแดดเด้อพี่น้อง มื้อนี้แดดดี ข้อยก็เลยได้จังหวะว่ามาเฮ็ด มาย้องผมนี่ล่ะค่ะ คนที่เพิ่นเบิ่งข้อยประจำมันก็สิเห็นข้อยมาย้องผมอยู่แนวนี้ตลอดเนาะค่ะเนาะ มันแนมบ่เห็นวะพี่น้องเอ้ย แดดมันส่อง ผัวก็เฮ็ดให้บ่เป็น มันบ่เห็นอยู่ใน มันเป็นจั่งใดแน่พี่น้องเอ้ย จะเห็นข้อยเฮ็ดบ่ จะแม่นทุลักทุเล อันที่มันเหลือง อันที่มันขาวมันสิดำให้ข้อยบ่เนี่ย ข้อยไปบ่ทั่วถึงเด้นี่ รู้สึกว่าข้อยสิย้อมเอาแต่อยู่ทางหน้าเด้นี่พี่น้อง ข้อยแนมบ่เห็นทางหลังเว้ย โอ้ย แดดก็ส่อง แดดก็ส่องตาพี่น้องเอ้ย หวีก่อนดอก ข้างหลังหงอกก็ซ่างแต่ข้างหน้าขอบ่ให้มันหงอก เอาแนวนี้ล่ะวะ เน้นข้างหน้าบ่หงอกหงอกข้างหลังก็ซ่างมันแนมบ่เห็นเว้ย นี่ย่างมาทางหลังเด้ออันพวกอันที่มาเฮ็ดอินเทอร์เน็ตน่ะแหม อันนี้ก็บีบบ่ค่อยออก หมู่ก็ว่าสิมาย้อมมาซอยย้อมก็ สิมาเปลี่ยนมาย้อมผมให้กันนะพี่น้อง บ่ได้มาจักเทื่อเดี๋ยวอันโน้นเดี๋ยวอันนี้ยาก ข้อยก็ยาก ทางนั้นก็ยาก โอ้ยหน้าดำเบิดล่ะ ดำก็ช่างหัวมัน หน้าดำก็ช่างขอให้ผมบ่หงอก ว่าสิบ่ย้อมอัน ว่าสิบ่ย้อมเบิดหัวก็สิย้อมเบิดหัวอยู่เดะแนวนี้ โอ้ยหน้าดำปื้อๆเลย นั่น ดำไปเบิดแล้วกระจกก็ดำละบาดนี้ ข้างบ้านมันก็จะอีอันนี้มันมานั่งเฮ็ดอีสางผมอยู่ข้างหลังอยู่ปับๆอยู่ มันก็บ่เข้าร้านบ่สิว่าเนาะ บ่เข้าดอก เซาเข้าล่ะร้านเสริมสวยอยู่นี่ เอาแต่เงินเราเฮ็ดให้ก็บ่ดี โอ้ยย้อยไปไสล่ะบาดนี้ ดำให้มันเบิดซะ ไหนๆก็ดำแล้ว เอาย้อมหน้าไปนำเลยให้มันแล้วมันทั่ว ย้อมไปจ่มไปพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ยจะแม่นยาก เข้าร้านเสริมสวยก็บ่ได้ดั่งใจ แนมบ่เห็นนำนี่ แดดส่องบ่มีมุมใดได้พี่น้องเอ้ยมีอยู่มุมนี้มุมเดียว มันบ่มีมุมตั้งกระจกน่ะแหมพี่น้อง เสียงอิหยังอีกโอ้ เช้านี้มาเฮ็ดอันอยู่หลังบ้าน ยังมีคนมาเปิดเครื่องตุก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 อยู่ ยามใดมันสิเบิดว่าแดดมุมนี่วะ แนมหยังก็บ่เห็น แอลลันนอนเด้นี่ก็จั่งได้มานั่งย้อมผม ก็ทันบ่ได้ย้อมดอก มันสิมาแล่นแบบว่าอันซุกตั้งแต่กล้องข้อย อันนี้ก็ให้มันดำๆไปนำจักหน่อยก็ได้ แต่ว่าบ่จำเป็นก็บ่อยากย้อมเบิด กว่าผมมันสิฟื้นคืนชีพได้พี่น้องเอ้ย ย้อมแต่ละเทื่อใช้เวลานาน หวีแนวนี่ผมบอก ผมโลนโลนเด้นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะเป่าผมก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันเนาะค่ะ เป่าผมก่อน อันนี้คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ